ความรู้จักกับ แมวเปอร์เซียกันนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับแมวสฟิงค์ไปนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ น้องแมวเปอร์เซียกันเลยนะคะ เราได้รวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เราค้นหามานะคะ เดี๋ยวเราไปที่ประวัติกันเลย ประวัติสายพันธุ์นะคะ แมวเปอร์เซียมีต้นกำเนิดในแถบเปอร์เซียเป็นที่ตั้งประเทศตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์ได้ค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับพวกมันในปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ โดยพ่อค้าชาวเปอร์เซียนมักบรรทุก สินค้ามากมาย และได้ปรากฏ แมวอ่าแล้วก็ได้ปรากฏเห็นแมวนะคะ พันขนยาวติดมากับกองคาราวานสินค้าด้วยนะคะ อีกหลักฐานหนึ่งได้กล่าวว่าบรรพบุรุษของแมวเปอร์เซียได้ถูกนำเข้ามาอยู่ในยุโรปตั้งแต่ช่วงปีคศหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วได้รับความนิยมในยุโรปอย่างมาก และแพร่กระจายไปทั่วยุโรปเลยนะคะ อ่าแล้วคะ จากนั้นเนี่ย ในช่วงปลายปีศตวรรษที่ สิบเก้า นักพัฒนาสายพันธุ์แมวชาวอังกฤษได้นำแมวเปอร์เซียกับสายพันธุ์อื่นนะคะ เพื่อมาผสมกันหรือเปล่า เออ ใช่นะคะ เพื่อต้องการให้พวกมันน่ะมีขนที่ยาวแล้วก็หนากว่าเดิมนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของสายพันธุ์ในปัจจุบัน จึงได้มีการนำไปขยายพันธุ์ในสหรัฐในช่วงต้นปี คศหนึ่งพันเก้าร้อย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแมวพันธุ์นี้ก็ได้รับการยอมรับใน อย่างกว้างขวางนะคะ ได้รวดเร็วและเป็นหนึ่งในแมวที่มีคนนิยมเลี้ยงมากๆเลยนะคะ อ่ะลักษณะทางกายภาพนะคะ แมวเปอร์เซียเป็นแมวที่มีขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ มีโครงสร้างกระดูกที่แข็งและแข็งแรง โดยเพศเมียมีน้ำหนักอยู่ราว สามถึงห้า กิโลกรัม ในขณะที่เพศผู้มีน้ำหนักถึง สี่ ถึงอ่าหก กิโลกรัมนะคะ หัวและหน้ากลม หน้าผากโหนก แก้มมีโหนกเต็มนะคะ ดวงตากลมโตและอยู่ในตำแหน่งที่ห่างกัน มีจมูกที่หัก ที่จุดเด่นของใบหน้านะคะ จากคำอธิบายนะคะ ได้ระบุหลักฐาน แล้วก็เอ้ยขออภัยค่ะ ได้ระบุลักษณะสายพันธุ์เอาไว้ว่า โครงสร้างลำตัวสั้นและกลม หัวกลมมน คอสั้น ขาสั้นเตี้ย หูเล็ก มีปลายหูที่กลมมน และอยู่ในตำแหน่งที่ห่างกัน หางสั้นตรงและฟูคล้ายกับหางกระรอก จมูก เป็นสั้นและก็หักนะคะ ขนยาวหนาฟู มีท่วงท่าการเดินดูสง่างาม แต่มีจุดเด่นที่ใบหูพับลงไปข้างหน้าและพับลงต่ำ ซึ่งบางตัว ก็ปากโค้งนะคะ ได้รูปรับกับคางพอดี ขนของแมวเปอร์เซียมีความยาวและความหนาฟู มีความมันวาว แล้วก็เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่มีขนสวยงามนะคะ เส้นขนของแมวเปอร์เซียจะยาวตลอดทั้งลำตัว และมีขนเส้นเล็กแซมระหว่างขาหน้าแล้วก็ใบหูนิ้วเท้าแล้วก็ ที่หางนะคะ ส่วนสีขนของแมวเปอร์เซียเนี่ยที่พบเห็นบ่อยๆนะคะ น่าจะเป็นประมาณสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีครีมนะคะ แล้วก็สีแดง และก็อีกสีหนึ่งเลยคือสีช็อกโกแลตนะคะ สีออกน้ำตาลนั่นแหละค่ะ โดยมีได้หลายรูปแบบทั้งมีทั้งสีเดียวกันตลอดตัวสองสีหรือ อ่าหลายสีนะคะ ส่วนสีดวงตาก็จะเป็นสีเดียวกันกับสีขนนะคะ นอกจากนี้สีที่มีหลากหลายแล้วลวดลายก็มีแบบ เช่นกันนะคะ คือโดยอาจพบ ขนที่หลักแล้วก็แซม ด้วยสีน้ำเงิน สีสีเงินค่ะ สีเงินขออภัยนะคะ สีเงินทองดำทำให้เกิดเป็นเฉดสีหลายแบบ หลายลายนะคะ เช่น สีควันบุหรี่ ลาย สลิดสองสีเป็นต้น อ่า เปอร์เซียมีอายุประมาณ แปดถึงสิบห้า ปีหรือมากกว่านั้นนะคะ โอ้โห อันนี้เยอะอยู่พอสมควรนะ ลักษณะนิสัยนะคะ แมวเปอร์เซียมีนิสัยที่สงบเสงี่ยม อ่า แล้วก็ สุภาพนะ สุภาพ อ่อนโยนฉลาด และมีนิสัยว่านอนสอนง่าย ชอบที่นั่งนิ่งๆ อยู่ข้างกายเจ้าของ อีกทั้งยังสามารถปรับตัวได้ดี แต่จะไม่ค่อยชอบใจเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังนะคะ อันนี้ไม่ชอบอยู่ในที่เสียงดังนะคะ ถ้าใครจะเลี้ยง เพราะพวกมันค่อนข้างรักสงบ รวมรวมแล้วเป็นแมวที่นิสัยง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยก่อกวนเจ้าของรวมถึง ไม่ค่อยแสดงออกว่าตัวเองต้องการความรักความสนใจนะคะ จากเจ้าของเท่าไหร่ อ่า แล้วก็การเข้ากับเด็กนะคะ พวกมันมีความเป็นมิตรกับครอบครัวอยู่นะคะ และยังเข้ากับเด็กๆได้ดี แต่ด้วยนิสัยชอบอยู่เงียบๆบางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยชอบถูกรบกวนมากนัก อาจต้องอาศัยความคุ้นเคยเพื่อให้สัตว์เลี้ยงแล้วก็เด็กคุ้นชินกันนะคะ และจำเป็น ที่จะต้องฝึกให้อยู่รวมกันตั้งแต่ยังเด็กๆนะคะ การดูแลการออกกำลังกายนะคะ การเลี้ยงแมวพันธุ์นี้เปอร์เซียนั้น การออกกำลังกายอาจจะไม่จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเพียงแค่แมวใช้พลังงานในแต่ละวัน การเล่นกับเจ้าของเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้แมวออกกำลังกายแล้วนะคะ เสริมให้สร้าง เสริมสร้างให้แข็งแรงนะคะ อีกทั้งยังดี ต่อสุขภาพจิตใจทำให้ไม่รู้สึกเบื่อนะ อาหารนะคะ อาหารที่จำเป็นสำหรับแมวเปอร์เซียมีสัดส่วนที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายและกิจกรรมในแต่ละวัน เพียงให้อาหารที่เหมาะสม แล้วก็ปริมาณแคลอรี่ที่เพียงพอต่อสัตว์ โดยปริมาณแคลอรี่ที่แนะนำต่อวันใน แมวพันธุ์นี้คือ หกสิบ กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัวนะคะ กิโลกรัม แต่การให้อาหารแมวในแต่ละช่วงวัยมีความแตกต่างกัน และอาจส่งผล การเจริญเติบโตด้วยนะคะ แล้วก็ความสวยงามของแมวด้วยเช่นกัน ผู้เลี้ยงก็ต้องใส่ใจนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดน้องให้อาหารพอเหมาะ แล้วก็ เพราะว่า อาหารที่บูดเสียก็อาจจะส่งผลทำให้สุขภาพของน้องไม่ดี แล้วก็ เสีย น้องสามอาจจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะคะ โรคประจำบัน <coughs> โรคผิวหนังนะคะ การติดเชื้อใน หูนะคะ การติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อราในแมวนะคะ โรคระบบประสาท โรค วิตกกังวลต่อการแยกจากหรือบาดเจ็บ ทางใจ บาดแผลทางใจอะไรอย่างนี้นะคะ โรคระบบหมุนเวียนเลือดและหัวใจ โรคกล้ามเนื้อ หัวใจหนาผิดปกติ โรคระบบกระดูกข้อต่อนะคะ และโครงสร้าง โรคข้อ สะโพกเจริญผิดปกตินั่นเอง แล้วก็ใหญ่ๆเลยคือโรคระบบทางเดินอาหารและตับนะคะ หรือก็คือภาวะก้อนอุดตัน แล้วก็ภาวะ หลอดเลือดดำที่ตับลัดเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ แล้วก็ต่อไป โรคระบบทางเดินปัสสาวะและไตก็คือโรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างของแมว ภาวะเกิดถุงน้ำภายในไตนะคะ ต่อไป โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินหายใจผิดปกติของสุนัขและแมวพันธุ์ หน้าสั้นนะคะ โรคตาอันนี้หลักๆเลยนะคะ ภาวะไม่มีเปลือกตาตั้งแต่กำเนิด สอง โรคต้อกระจก แล้วก็โรคเชอรี่อาย โรคเปลือกตาม้วนออกคราบน้ำตานะคะ เอ่อ อันนี้ คราบน้ำตาเนี่ยอาจจะ จากที่ร่างกายผลิตน้ำตามากเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับใครที่จะเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องดูแลน้องตามที่บอกนะคะ ให้อาหารเพียงพอ แล้วก็พาเล่นนะคะ ใส่ใจน้องมากๆนะคะ ถึงจะแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคตามนี้นะคะ โรคอันนี้ก็ไม่ได้เกิดกับทุกตัวเสมอไปนะคะ แต่ก็ต้องดูแลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย